แล้วเดี๋ยวผมจะดึงกระดาษออกมาดูนะครับ ว่ามันจะมีปฏิกิริยาไงกับกระดาษนะครับ ว่าแสงมันจะทะลุไปได้ไหมเนาะสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ เป็นแว่นตาถนอมสายตานะครับ ซึ่งแว่นตัวนี้นะจะสามารถบล็อกแสงสีฟ้านะ จากพวกหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าเป็นหน้าจอโทรศัพท์ได้นะ แล้วก็ยังป้องกันแสง UV จากพระอาทิตย์ได้ด้วยนะครับผมนะครับ เวลาเราใส่ไปข้างนอกนะ สามารถใช้ได้ทั้ง indoor แล้วก็ outdoor นะครับผมนี่นะ จะเป็นตัวนี้นะที่ผมเลือกมานะครับ ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้นะผมเป็นคนที่ไม่ได้ใส่แว่นอยู่แล้ว คือสายตาปกตินะครับ แต่มีปัญหานิดนึงคือช่วงนี้นะครับ ไปนั่งเรียนกับลูกเยอะมากนะครับ คือต้องใช้สายตาในการจ้องคอมพิวเตอร์นะ แล้วก็ดูบางทีเราเล่นโทรศัพท์เนี่ยมันก็นานเนาะ เวลาเล่นหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันรู้สึกว่ามันปวดตานะครับ ก็เลยตัดสินใจไปมองดูนะ ไปเจอแว่นอยู่ตัวหนึ่งเป็นตัวนี้นะ ที่สามารถนะครับป้องกันแสงสีฟ้านะครับ จากพวกหน้าจอ คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถนะครับใส่ออกไปข้างนอกได้ด้วย เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยสามารถป้องกันรังสี UV ได้ด้วยนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ชมกันนะครับว่าเฮ้ยมันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแล้ว เนื้องานเป็นยังไงบ้างนะครับครับ ส่วนเจ้าแว่น Cyxus ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น 8501T55 นะนี่ครับซึ่งผมเลือกซื้อมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าข้างในนะ แว่นตาจริงๆจะเป็นยังไงนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับนี่นะนี่ผมซื้อมาจะเป็นของ Official เขาเลยนะครับผมนะครับ ภายในชุดเนี่ยนะเขาจะมี แถมให้นะ ก็คือมีซองแถมให้นะครับ แล้วก็จะมีอุ้ยเป็นชุด test นะ เอาไว้ test แสงสีฟ้านะ นี่ครับว่ามันสามารถป้องกันได้ขนาดไหนเดี๋ยวผมจะลอง test ดูด้วยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนกับ warranty card ให้ครับนี่นะครับ ส่วนตัวแว่นนะครับ ก็จะมาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ กล่องก็คือมีตัวกันนะ เวลาเราใส่กระเป๋า มันก็จะทำให้แว่นเราไม่แตกหักได้นะครับ กระเป๋าก็ถือว่าโอเคนะ เนาะแถมให้ด้วยนะ ดีกว่าไม่มีนะครับ แล้วก็มีผ้าโอ้ผ้านี่อย่างหนาเลยนะครับ สกรีนว่า Cyxus นะ นี่นะครับ มีผ้าให้หนึ่งผืน แล้วก็อันนี้จะเป็นแว่นของเรานะนี่ครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นแว่นรุ่น8501T55 นะ ตัวนี้นะครับ ผมนี่นะครับ โอเคครับ ก็นี่นะครับ เป็นตัวแว่นนะเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ตัวแว่นนะครับเขาก็จะไล่โทนนะจากข้างล่างอ่อนๆเห็นไหมเนี่ยอ่อนๆนะ แล้วก็ขึ้นมาเข้มๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับบานพับจะเป็นแบบ3ชั้นอ่ะเขาเขียนไว้3ชั้นนะครับ เนี่ย เวลาเราเปิดออกมานะครับ มันก็จะเป็น3ชั้นแบบนี้นะครับ ตรงนี้3ชั้น แล้วก็มีสกรีน มียี่ห้อของเขาอยู่นะ ตัวเนื้อพลาสติกอะไรก็ โอเคนะครับทำงานเรียบร้อยดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลายๆนะครับ เป็นลายเหมือนกับเขาทำลายไว้ข้างในอ่ะ นะครับ หรือว่า <laughs> มันเป็นรอยพลาสติกก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่าน่าจะเป็นลายนะ เพราะมันเป็นสองข้างเลยเนี่ย ลายแบบ นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นสีดำไปเลยหรือว่าจะเป็นลายแบบนี้นะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ซื้อรุ่นเดียวกับผมมาแล้วแกะดูนะสังเกตให้หน่อยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันทำจงใจทำมาเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ เนี่ย ตัวงานก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แบบกองแก๊งเดี๋ยวผมลองพับให้ดูเนี่ยครับ มันก็ไม่ได้ถือว่าแบบ ฝืดนะ มันก็โอเคนะหนืดๆนะครับ เนี่ย นะครับ ก็ยืดหยุ่นได้ดีนะครับ ตัวเลนส์ที่เห็นคือถ้าเรามองตาเปล่านะครับ มันจะ test ไม่ได้ว่า มันบล็อกแสง UV ไหมหรือว่าบล็อกแสงสีฟ้าไหมนะครับก็เลยให้ตัวนี้มานะครับ เป็นการ์ดที่เอาไว้ test เนาะ นะครับ ว่ามันสามารถ ที่จะบล็อกแสงสีฟ้าได้ไหมนะครับ วิธีการใช้งานก็คือเอาการ์ดนี้นะครับ ผมไปไว้ใต้เลนส์นะครับเนี่ยบริเวณเลนส์อย่างนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไฟนะไฟเนี้ยนะครับ ไฟที่เป็นแสงสีฟ้าเนี่ยนะครับ หรือว่าไฟ UV นะมาส่องที่ตัวการ์ดนี่นะครับ ให้มันโดนตัวแว่นกับตัวการ์ดนะ แล้วเดี๋ยวไอ้ตรงที่มันออกดำๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันจะออกดำๆเพราะมันไม่มีแว่นนะครับ แต่ส่วนที่อยู่ข้างในหลังแว่นเนี่ยมันจะออกเป็นขาวๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ก็หมายความว่าเจ้าตัวแว่นเนี่ยมันกันเจ้าตัวแสงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ เวลา test ก็ง่ายๆเลยครับ แค่นี้เนาะนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าผมเปิดนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่ามีแสงสีฟ้านะ หรือว่าเป็นแสง UV ที่มากระทบที่ตัวแว่นนะครับผมนะครับ เวลาเราเปิดมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ผมก็จะไปจ่อไว้ที่ตัวนี่ครับ อย่างนี้นะ ที่ตัวแว่นก่อน นี่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็มาไว้ข้างนอกนะครับ อุ๊ย มันมีตัวอะไรเรืองๆ เห็นไหม เห็นปะมันมีตัวอะไรเรืองๆขึ้นมาเห็นไหมฮะ อันนี้คือที่ผ่านแว่นนะครับ อันนี้คือไม่ผ่านนะเนี่ยครับ ผมก็จะจ่อไว้เนาะ จะได้เห็นชัดๆนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมาแบบเป็น สีขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแว่นนะครับ เนี่ย แล้วผมเอาออกมานี่จะสังเกตได้ว่าเห็นไหม ตรงที่มัน ไม่ผ่านแว่นเนี่ย มันจะเป็นสีขึ้นมานะครับ ส่วนตัวที่ผ่านแว่นมันจะเป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวมาเทสให้ดูนะครับ พอดีว่าเจ้าหลอดไฟที่เขาหรือว่าไอ้ไฟฉายที่เขาให้มาเนี่ยมันอ่อนไปนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้นะครับนี่นะ
ของหนู
เป็นรังสี UV เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมมาแช่ให้ดูอย่างนี้นะครับ ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้มันจะเล็กไปนิดนึงนะ ไฟมันอ่อนนะครับ แบตมันเหมือนจะหมดเนาะ
อันนี้ที่สองที่ทาเล็บ
เดี๋ยวรอมันดับ
มันเลยแรง
ดับแล้วนะครับ นี่เห็นไหม
โอ้โห ต่างกันเยอะเลย
เห็นปะ เนี่ย มันจะเข้มขึ้นมาเลย นี่มันจางไปแล้วนะ เห็นไหม เมื่อสักครู่นี้ก็ไปเทสให้ชมกันแล้วนะครับ ทั้งไอ้เจ้าตัวไฟฉายอันนี้นะ ที่เขาแถมมาให้ แล้วก็ เป็นเครื่อง ผมไปเอาเครื่องอบ เล็บของคุณแม่นะ ที่เป็นรังสี แสงสีฟ้าเนี่ยนะครับผมนะครับ ก็ไปเทสดูปรากฏว่ามันก็กันแสง UV ได้จริงๆนะ ที่เป็นแสงสีฟ้านะครับ เนี่ยนะครับ เวลาไอ้กระดาษเนี่ยมันโดนแสงสีฟ้าเนี่ย มันจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเนี่ย มันจะเป็นแบบเข้มๆขึ้นมาแบบเนี้ยนะครับ ตรงบริเวณที่มันอยู่หลังแว่นน่ะ มันก็ไม่เข้มขึ้นมานะครับ ซึ่งวิธีเนี้ยผมไม่รู้นะว่า เป็นวิธีเช็คที่มันสามารถเช็คได้จริง ๆ หรือเปล่านะ แต่ในตัวที่ชุดเขาให้แต่ว่าในชุดที่เขาแถมมาให้เขาให้ชุดที่เป็น tester มาด้วยนะ ก็เอามา test ให้ชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ ใส่แว่นอยู่แล้วมีความรู้เกี่ยวกับพวกนี้นะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้นะ ผมจะได้เก็บไว้เป็นความรู้นะครับ ส่วนตัวเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับแว่นตัวนี้เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมใส่แล้วนะ ก็มันก็ไม่ได้บีบอะไรนะ ก็พอดีนะ ไม่ได้บีบขมับไม่ได้บีบอะไรเนาะ นะครับ เนี่ยใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มองไปก็คือ รู้สึกว่าแสง มันจะ แทบไม่ต่างกันเลยนะ คือเวลาเรามองภาพเนี่ย สีเสืออะไรมันก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างที่บอกนะ ซื้อมาใช้งานเพื่อที่จะเอาไว้กันแสงสีฟ้านะครับ แล้วก็รังสี UV นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สีก็คงไม่มีผลนะ เวลาที่เรามองไปก็คือเหมือนเป็นเลนส์ใสๆนะครับผมนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้าตัว แว่นนะครับ กันแสงสีฟ้าแล้วก็กันแสง UV ด้วยนะ รุ่นนี้นะครับ ก็เวลาไปซื้อนะครับ เลือกดูมันมีหลายรุ่นนะครับ มันจะมีทั้งรุ่นที่กันเฉพาะแสงสีฟ้านะครับ แล้วก็มีรุ่นที่กันทั้งแสงสีฟ้าแล้วก็แสง UV นะ ตัวนี้จะกันได้2อย่างเลยนะครับ นี่นะครับ ครับก็ประมาณนี้เลยนะ ผมซื้อมา ใช้ของผมเองนะนี่นะครับพอดีว่าช่วงนี้ใช้สายตาเยอะมากนะไปนั่งเรียนกับลูกนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นข้อมูลนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลเจ้าแว่นตัวนี้อยู่นะครับ ก็ผมมีสั่งเป็นอีกรุ่นหนึ่งมาที่เป็นเฉพาะ เป็น กันแสงสีฟ้าอย่างเดียวนะ แล้วก็มีของเด็กด้วยเดี๋ยว ถ้าได้ของแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ชมนะครับผมนะครับ นี่อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้สักคลิปหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย